ทำไมก็ถือ เอ็ม เจ็ดเก้า หมดทั้งสามคนเลย
ฮัลโหลครับ
ใจมันรักอ่ะ
เย็ดเค
ไอคน ไอพี่แต้มถือสกา
<laughs> คือถือสกาผิดอีก
รักคนที่พูด
อ่าว่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่
เต็มแล้ว
รักผมไม่ฮักแต่เจ้าเสมอ
กับดูดาวทีวีนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดูดาวทีวีดิเปลี่ยนช่องแล้วช่องนั้นลืมรหัส
เอาเถอะจะเล่น จะเล่นตอนไหน
เอาพี่พร้อมกันนะเนี่ย
ก็อยู่กับดูดาวเกมนะฮะ ตอนนี้ก็กำลัง
ติ๊กเขาแสนดีกูแสน
พากัน ลงแรง
ขอกัน
เลว
เออ
เต็มแล้ว
<laughs> เต็มแล้ว ไปครับ ไปดูกันในเกมเลยไป ฮัลโหลกดเลย
เขาที่พัก เขาที่รักกูที่พัก
บินบินเมาอ่ะบิน
ดูดิ
บินเมาแล้วอ่ะ
ดูดิหมดเอานี่นี่เออเนี่ยหมดหมดแล้ว ไม่มีตุนไว้แล้วหมดแล้วเรา นี่นี่
ไม่ใช่ลง
ไหน เขาเขาไม่ขายให้หาไปซื้อแถวเขตปรางกูปรางอะไรอะแถวนั้น
<coughs> ให้เขากดตาล่าสังหารก่อนนะค่อยดู
เสียดายมามาดีก่อน
โอเคโอเค
ต้องไปซื้อแถวปรางกู
ตอนนี้วุ่นวายมากเลย
เออสนใจคน สนใจคนเว้าอีสานในบ่แม่นเขมรเด้อครับ
แมนบอวันนั้นวันนั้นเห็นบอกว่าเป็นคนซอกราวอยู่เลยอะ
ที่ พูดแล้วไปหน่อยไปมั่วไปหมด
เราคนอีสานนะไม่ใช่คนเขมร
อีสาน
อีสาน
ไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตปิ้งวะ ลมแรง มันมีเกมเน็ตปิ้งหัวร้อน อืม สุดยอด
เอานะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้จะลงไหนก็บอกกันด้วยนะครับ
จะเข้าห้องนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่เก็บเงินไว้เก็บเงินไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ เดี๋ยวพี่พาลงเลยพี่เดี๋ยวผมจะเดินเข้าห้องก่อน
กูบ่เคยเห็นบอกกันกูบ่เคยเห็นบอกมันดีกันขนาดนี้นะ
สิรักแต่เจ้าเสมอ
โอ้ย
หายคนนึงอ่ะ
พร้อมยัง
ใครหาย
พร้อมยัง
โอเคขับรถดีๆป่ะ ไป
โอเคท่าน
พร้อมยัง จ้า
ครับ
กูพร้อมแล้ว
ขับรถดีๆนะ
ไอ้สัตว์ได้ลงสีเออโดดแม่งเลย
ได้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  ขับดีแล้วเนี่ย คือซ้ายคือขวาเลย
เขาโดดกันเละเออไอเราก็อะไรเนี่ย
โอเค
พี่บอกว่าโดดเลย โดดเลยไม่โดด
ต้นไปไหนวะ
ครับ ครับ
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย มาหาพี่
เขาไม่รู้
เฮ้ย คุ้มกันพี่ ไอ้น้อง
เขา
ฮัลโหล
โอเคครับผม โอเคครับ
เฮ้ย เฮ้ย ฟาร์ม ฟาร์ม โอ้โห ฟรีว่ะ จริงๆ เกมเนี้ย เหมาะเจาะอะ พี่บอกเลยเกมเนี้ยพี่ต้องแชมป์
เสียงปะเนี่ย ไอ้ปืนขยะ
เฮ้ย
ต้นเจเอ็มโฟบอกด้วย
เจอคนบอกพี่ด้วย
ครับผม
วาย โดนอะไรของกูเนี่ย เอ้ยน้องสอง
มาแลบหนักเลย
น้องๆต้องคุ้มกันพี่นะเข้าใจ
ฟ้าแลบเป็น
ฮะ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแบบน่ากลัวมากอะ
ใช่เหรอ
ใช่นั่งเล่นข้างนอกฟ้าแลบเลย
แล้วจะไปนั่งเล่นข้างนอกทำเพื่อ
อยากนะ
อ๋อยาก
ระวังหัวหาย
มันเย็นดีพี่ลมพัดเย็นสบายดี
เฮ้ยอยากไปสุรินทร์
มาเพื่อ
เอ้าไม่ให้พี่ไปเหรอ
ไอคนทางบ้าน
มามาดิพี่มาดิ
ถึง โควิดก็ยังเข้ามาเสือก
เออ เบื่อโควิดว่ะเอาโควิดไปทิ้งดิ
เอาไปทิ้งได้ครับพี่ พูดง่ายจังเลยเนาะ
เออ ก็น้องๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่จะเจอก่อนที่คนดังจะไปหาก็รักษาตัวดีๆกันด้วยนะน้องๆนะ
อืม
ดังอะไรครับคลิปแรกเอง
เออพี่ขอโทษ
พูดดังแต่เขาได้ยิน
พี่ขอโทษ
เดี๋ยวก็ดัง
เดี๋ยวก็ดังฮะ
เออเดี๋ยวก็ดัง
ดังปั้งเลยฮะ
เดี๋ยวจะพูดดังได้ยิน
เดี๋ยวก็ดังดังแมป
ก็
ดังแมบ
นั่นดังไม่ใช่เหรอพามพาม
ชอบเขา
เฉียบ เฉียบดังเหรอ
ต้องใส่จะเล่นข้างนอกไม่ได้แล้วพี่
โอเค
อู้อยากได้ลูกโซ่
เฮ้ยพี่ยังไม่มีลูกซองเลยวะน้อง ตอนนี้พี่ขาดแคลน พี่
อะไรของมันนักหนาวะ
พี่มีสกาสองกระบอกพี่ยังไม่แพ้ม
พี่แต้มพี่แต้ม
จ๊ะ
รีบตาม รีบตามมานะพี่เดี๋ยวได้
ได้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 ใจเย็นนะ
ลงไปนะฟัง เออเงียบเสียงใจ ปิด คุณนะซองยาวโอเคสลับไป
เอ้ยเอาแบบโหดๆปะ
ลง
เอาแบบเล่นโหดเลยปะหรือว่าจะเล่นฮา
แนวเทียม
จะเอายังไงน้อง
โหดเลยพี่โหดเลย
ๆเอาโหดเลยใช่ไหม
ใช่ป่าโจเข้าสิงแล้วตอนนี้
ฮะ
ป่าโจเข้าสิงแล้ว
ปาโจโอเค
จะจะลากขึ้นเลยอย่างเดียวเราเนี่ย
จัดไป
เล็กไหนไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้กระตุก
เฮ้ยพี่ก็พี่พี่พี่ พี่น่าจะกระตุก มี ปืนลูกซองให้พี่ไหม ไม่มีอะดิ
ลูกซองเหรอ่ะ
ใช่
มีแต่พกซองพี่เอาปะ
เดี๋ยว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  <laughs> ไม่ได้เลยพวกนี้เผลอไม่ได้เลย น้องน้องแตงครับ ฮัลโหล
ว่าไง ว่า
น้องน้องแตงเรียนอยู่ที่ไหนอะ
เรียนอยู่โรงเรียนครับ
เล่นกูแล้วน้องเล่นกูแล้ว ไม่ใช่ที่ถามเนี่ยคือเรียนอยู่โรงเรียนอะไรไงเออ
อ๋อโรงเรียนที่มีชื่อเสียงปานกลางอะ
ชื่อเสียงปานกลางอีกครึ่งหนึ่งคือเขาตัดทิ้งใช่ปะ
กูจะตบมุกยังไงดีวะเนี่ยไอ้เวร เฮ้ยใจพี่ตบมุกยังไงวะแตกเว้ย คอยดูพี่อะแบบ เล่นโหดๆให้น้องๆดูแล้วน้องเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่แต้มพี่แต้มทำไมพี่แต้มโหดจัง
โอเคครับเดี๋ยวจะรอดู
เออ ไอ้บวก
จะรอ
ร่างกายพร้อมปะทะแล้ว
เดี๋ยวคนโหดก็หายก่อนอีกอ่ะหายจาก
เฮ้ยพี่จะไม่หายน้องคอยดูนะ ความจริง
อ่าเดี๋ยวคอยดูครับผม
ความจริงอะนะพี่พี่ไม่อยากจะเปิดเผยความจริงก็คือพี่เป็นลูก จี เอ็ม อืม เนี่ยอะไร
เกิน
ไงน้องน้องน้องไม่ต้องมาบอกว่าโหดเกิน มันเป็นความจริง
เกินไปื
อ อ อยากได้ลูกซอง
ให้เครื่องมันกระตุกอ่ะ
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้นะกำลังจะบวก พี่อยากได้ลูกซองอ่ะ มีลูกซองให้พี่ไหม เฮ้ยรอพี่ก่อนฮัลโหลหรือพี่ตาย
อ้าวแต่ว่าคนเก่งอ่ะ
พี่ก็กลัวเป็นเป็นกันนะเว้ยในความเป็นจริงอ่ะ เออ จะทิ้งพี่ไว้คนเดียวแบบนี้ไม่ได้ แชท
ทักช้าลีลา
บางบางบางครั้งพี่ก็ชักเร็วนะ อ่าฮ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 ่า
ลีลาเอา
ชักเร็วหมายความว่านี่ไง อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่ว่าแบบ คนเขาเป็นโรคประจำตัวไงเออ เราอะคิดลึกอะเราอะ เออน้องแตงน้องแตงคิดยังไงถึงเล่นเกม Free Fire ครับ พี่อยากจะรู้
ห่วย
ถ้าน้องแตง
ไม่ก็แรกๆก็แรกๆก็เล่นไปเล่นมาก็อืมมันก็สนุกดีก็เลยเล่นต่อ ไป
สนุกดีก็เลยเล่นต่อว่างั้น
อืม ไม่กล้าลง
ไม่กล้าลบด้วย คือคือ
โอ้ยเล่นตั้งแต่เล่นตั้งแต่
คือน้อง
อืมนานแล้ว
นู่น
นานมาแล้ว
<laughs> นู่น
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อย่างนี้ก็ได้อะ นู่นนะแล้ว
กาละครั้งหนึ่งโดนมาแล้ว
โดนโดนอะไรอ่ะ
โดนโดน
โอ้โหอุตส่าห์
โดนเติบแล้วล่ะ
อุตส่าห์ชงมุก โอ้โหเออถ้าบอกเออ โดนอะไรเหรออ๋อโดนรถชนพี่เออก็ว่าไปดิโอ้โหชงให้แล้ว อะไรอ่ะเล่นไม่เป็นเลยอะ น้องแตงเล่นไม่เป็น
โอ้ไม่ไม่อินกับมุกพวกนี้ครับ
อ๋อไม่อินใช่ไหม เราเราสี่จุดศูนย์เนี่ย
มัน
ขนาดเขาเล่นมุกกับผมผมยังไม่ขำเลยพี่
เหรอ
เฮ้ยมีกองศพอ่ะ
แล้วเขาก็ไม่เล่นอีกเลย
อ๋อเฮ้ยอยากได้
แต่เขาเล่นกับไอ้แป๊กนี่
ลูก ซอง
น่าจะดี แต่สำหรับผมไม่ใช่
อ๋อ อย่าพูดเรื่องเศร้าเก็บเศร้าไว้กินเหล้าดีกว่า เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ยมีลูกซองกันแล้วอ่ะเฮ้ยกูยังไม่มี
โอ้พี่เอาว่าเหอะหนูหนูก็ยังไม่มีลูกซอง
เอ้ยพี่มีคาสองกระบอกเอ้ยสกาสองกระบอกอ่ะ เออ
<laughs> เกิน
สกากระชาร์จได้พี่
สกาฆ่าได้ปะเฮ้ยพี่ชอบคำนี้มากพี่ซื้อต่อ สกาก็ฆ่าได้เอาเรื่อง ไอ้ต้นนี้มันกะจะไม่เปิดไมค์ใช่ไหมเอ้ยมันจะไม่คุยใช่ไหม
เฮ้ย พี่นู่นไงซองซองใกล้ๆถังแดงอะ
เพราะว่า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตาย <laughs> ไม่เอารู้มันจะคิดอะไรอยู่ได้แต่ง
ลงนั้นต้องตั้งใจเล่นจัดอะพี่
โอ้ ไม่รับมุกเลยอ่ะ
แต่ถ้าพี่ไปเองก็ยิงพี่ตายเด็
เนี่ยซองเนี่ยสเปซอะเอาปะ
ไม่เอา ไม่เอา
น้องไม่กลัวหรอก
เนี่ย
น้องน้องเล่นสเปซเก่งเกิน
เอ้ยเอาดิเองก็เอาสิพี่พี่พี่รอให้เองใช้แบบความโหด
ไม่ เก่งแบบว่าเก่งแบบว่าตายเลยอ่ะ
ตายเลยใช่ปะ ตายตาย
ตายเลยเหรอ
ตายใครตายใครตายอ่ะ
ไม่ดาว ไม่ดาวก่อน
เราแล้วตาย เราตายเขาไม่ได้ตาย
เฮ้ยมีคนเหรอ
เออเออเออ
ไหนคน
ไหนต้น
ไหนคน ต้น เชื่อไหมไม่มีกไม่มีปืนลูกซองแต่มีกระสุนลูกซองนี่เยอะมาก <laughs> ไอ้เหี้ย
เออในกระเป๋าเนี่ยมีแต่กระสุนลูกซองเลย
อุตส่าห์เก็บตุนไว้แล้วเนี่ย
เก็บไว้เพื่ออะไรวะเราไม่ได้เลย
โห ไป ตามน้องต้นไปตัวแบกเรา อย่าไปหย่อง ถ้าหย่องแล้วแหละเราจะตาย
โอ้โหเทียบเลยวะ
แตง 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 ฮะพี่ได้แล้วเว้ย พี่ไม่ง้อเองแล้ว
เป็นไรพี่
ได้ลูกซองแล้ว
สอง
จะหนัก
มีอะไรจะบอก
อะไรพี่
พี่ไม่มียาเลยวะ
เออ
นี่พี่ยาตรงถังแดงพี่มาเอาพี่
ถังแดงแก้วอะ ระแวงกับถังแดงกันนะจริง
ครับผม นี่ด้านนอกก็มีพี่สามกล่องสี่กล่องห้ากล่องเลย
ๆเฮ้ย
เนาะ
เอ้ยว่ะ
เฮ้ยแตง
แตงกวาหรือแตงกวาพี่
เราควร จะไปไว้
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นกับดักอะไรเปล่าฮะ มันแปลกๆนะ
ไม่ได้เป็นกับดักพี่ผมรอซื้อเฉยๆ
อ้าวเดี๋ยวนี้เราล่อซื้อพี่ใช่ไหม
อืมให้พี่ให้พี่เก็บจับแต่ผมก็จะยิงหัวมัน
อ๋อ ได้โอเค
ให้มันเอ๊ะมีตัวด้านหน้าพี่
ด้านหน้าทิศ
ต้นต้นต้น
ทิศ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 
ไอเราก็วิ่งผิดทาง
ทิศเอ็น
แตงตามพี่มาน้อง
สองปี อุ้ย
แตงตามพี่มานะ
อุ้ยสองปี
แตง
อืมไม่แตกว่ะ ต้นระวังต้นสองปีต้น บ้านฟ้ามีตัวหนึ่งนะ
แตงตามพี่มาน้อง
บ้าน
เดี๋ยวพี่จะแบบ
สองชั้นเนี่ย
จัดความโหด
พี่จะป้องกันน้องหรือน้องจะป้องกันพี่ครับผม
เองอะต้องป้องกันพี่สิ
พี่ไปว่ายน้ำอยู่ข้างล่างคลองเลยพี่
ได
มาจุ่มกันไอ้
้
โอเคนั่นแหละพี่จะได้แตกก่อนผม
เอ้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ตัวแทงให้
ก็นั่นแหละ เจ็บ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 
ใช่เจ็บมาก อยู่ไหนวะ มันมีตัวข้างหลังเสือกเหรอวะ
ไม่มีพี่ไม่มีอยู่ด้านนู้นหมดเลย
อุ้ยเนี่ยมันเห็นพี่แล้ววะเอ้ยโถมมาได้ปะ
บนบ้านมีพี่ ต้นบ้านสองชั้นมีวะ
คุ้มเกิน
เฮ้ย แตงแตงอย่าตายแตง
ยังยัง
เอายังไง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ยาผม ยาจะหมดแล้ว
ได้ได้มันทำน้องกู แต่มึงเจอ
ได้ไม่ได้ ของ
เดี๋ยวมันเล่นแคมไม่โผล่เลย
โอ้ย แตง help ตั้งตั้งโล่สวย very good โอ้ยกูเกือบตายอะไรวะ
มันอยู่ไหนพี่
น้องแตง ตายละ ไอ้ต้นไอ้ต้นโดนยิง ต้นโดนยิง มันอยู่ไหนวะต้นบอกพี่มาดิ พี่โถมแล้วน้อง พี่โถม
ป้อมเนี่ยผมว่า บนป้อมประเด็น
หนึ่งนัดจุก ตาย
เรียบร้อย
ไงความโหด
ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ เฮ้ยใครทำน้องแตงกู น้องแตง
ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้ เข้าวงก่อนไหม
แหม่
วงบีบละ
แหม่เน้นเน้นเอาไอวอลกูไปหมดเลย
เนี่ยโซคูใครจะเล่น
เฮ้ยเราเล่นเราเล่น อยู่ตรงไหนอะ
ตรงพี่เลยน้องไป เออใครใครปาระเบิดใครปาระเบิด
โอ้
มันอยู่ไหน
ไอวอลสิบสามลูกอะครับน้อง
เฮ้ยหกลูกว่ะ
ต้นมีสักลูกวะเนี่ย ด้านบนด้านบนบนป้อม ฝั่ง ร้อยห้า ตรง airdrop มีตัว
ตรงป้อมเหรอ
ครับผม
ตรงป้อมหรือเสาไฟฟ้า
ร้อยห้าร้อยห้า บนป้อมมันอยู่บนป้อมพี่ตรงป้ายเห็นป้ายปะ
อ๋อ ให้มันยิงอีกตีหนึ่งอ่ะ
ไม่โผล่ ครับผมมันยิงที่ฝั่งบ้าน L
รอเลยกู เฮ้ย
เดี๋ยวรอให้มันวิ่งลงมายังไงเราก็ได้เปรียบตรงนี้นะ
ทิศร้อยยี่ด้วย ทิศร้อยยี่ทิศร้อยยี่ มันจะอ้อมเมาส์วะ
ไม่โผล่จริงๆครับ
มาละ
ตาย
สวย
ยังเยอะอยู่บนป้อมเยอะ หลังเอลก็มี ลมบีบตายแล้ว
เฮ้ยมันมาว่ะ ตาย ดาวดาวหนึ่ง
อุ้ย ชุบได้ชุบได้ นี่มีวอลป่ะชุบหน่อยดิชุบได้ ชุบได้ชุบได้ เดี๋ยวผมจะเข้าชาร์จแล้วผมมีระเบิดอยู่
เฮ้ยน้องแตง น้องแตง ชนะแล้วโว้ย ฮิว อู้ ไง พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่อยากลงงู ไงพี่บอกแล้วว่าการที่พี่เอาจริงอ่ะมันไม่มันมันไม่ต้องอะไร
สองตัวครับ
มันไม่ต้องทำให้พี่ปวดหัวได้ขนาดนี้นะเออก็แบบคนจริงอะครับน้องๆอ่ะ
ไร
ขอบคุณน้องแตงกับน้องน็อตแล้วก็น้องต้นด้วยนะครับ โอเคจ้ะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับ ค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะถ้า มีเวลาว่าง <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันใหม่จ้า